วันนี้ได้ลองเมนูใหม่ทางร้านด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าจะเข้าสู่เทศกาลเจแล้ว เพราะฉะนั้นผู้จัดการก็เลยจะให้พวกเราลองเทสกินก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง เวลาลูกค้าถาม ลูกค้าเราจะได้บอกลูกค้าถูกนะคะ แล้วก็ตัดภาพมาวันนี้นะคะ เราเข้างานกะเที่ยงค่ะทุกคนค่ะ ร้อนมากเลย เนี่ยต้องกางร่มอย่างนี้ตลอดเลย เวลามาทำงานเพราะมันร้อนมาก ตอนเช้าหรือตอนกลางวันอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกลัวระวังตอนเย็นๆนะฝนจะตก วันนี้ทำงานเป็นวันเสาร์เนาะ ลูกค้าก็จะเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะ นี่ก็คือได้เวลากินข้าวมื้อเที่ยงนะคะ ส่วนรัตน์สั่งข้าวผัด ส่วนเพื่อนก็สั่งข้าวหมูทอดกระเทียมค่ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ น่าทานไหมคะ ข้าวผัดแล้วก็ข้าวหมูทอดนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่าราคาเท่าไหร่ 40 บาทเองค่ะ รัตน์ก็ชอบกินมากเลยข้าวผัดใส่ผักเยอะๆอย่างนี้ พอกินข้าวไปสักพักหนึ่งรู้สึกไม่อิ่มค่ะ จากนั้นก็จัดลูกชิ้นคนละหนึ่งไม้กับเพื่อนค่ะ นี่ ลูกชิ้นปลาระเบิดกับลูกชิ้นอินอะไรนะ อินอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูก กินร้อนๆกรอบๆอร่อยมาก แล้วเพื่อนดิฉันก็บอกว่าเวลากินลูกชิ้นมันต้องกินกับแตงกวานะจ๊ะ อร่อย นี่ พี่ร้านขนมจีนเขาก็เอามาให้พวกเรากิน เพราะว่าเขาจะปิดร้านแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศทางเข้านะคะ พับลิกนะคะ ของพนักงานแต่ละคนนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นในโรงอาหารนะคะ บรรยากาศทางเข้านะคะ เพื่อนร่วมงานแต่ละคนค่ะ ทุกคน ในโรงอาหารค่ะ ส่วนเทศกาลเจที่จะมาถึงนี้นะคะ ทางร้านก็มีเมนูนี้ด้วยค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ เป็นเมนูเครื่องดื่มค่ะทุกคน มะม่วงปังสาคู เคยเห็นไหมคะทุกคน แล้ววันนี้ก็ได้ชิมรสชาติแล้วนะคะ เวลาเราจะได้บอกลูกค้าถูก เวลาลูกค้าถามนะคะ อร่อยมากคุณทุกคน แล้วก็หน้าตาน่าทานสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ดูสิคะ